เปิดตัว ครุฑดำลบหนึ่ง เครื่องบินขับไล่ไทยสุดล้ำเขย่าอาเซียนทั้งภูมิภาค รีวิวเชิงลึก เทคโนโลยีความสามารถและผลกระทบระดับภูมิภาค บทความความยาว สองพัน คำ บทนำ จากจินตนาการสู่ความจริง ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้โลกได้สั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อประเทศไทยได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ทางการทหาร ด้วยการเปิดตัว ครุฑดำลบหนึ่ง เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง เครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยอย่างเต็มภาคภูมิ ภายใต้โครงการลับที่ใช้เวลากว่า แปด ปีในการออกแบบวิจัยและทดลองโดยมีเป้าหมายเพื่อลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติ และยกระดับศักยภาพกองทัพไทยสู่ระดับแนวหน้าในภูมิภาคอาเซียน การเปิดตัวของครุฑดำลบหนึ่งได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ทั้งในแวดวงการทหารวิศวกรรมและการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ต่างก็จับตามองความเคลื่อนไหวของกองทัพไทยอย่างใกล้ชิด หนึ่ง ความเป็นมาของโครงการ ครุฑดำลบหนึ่ง โครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นแรกของไทยภายใต้ชื่อ ครุฑดำ เริ่มต้นขึ้นอย่างลับๆในปีพศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้การกำกับของศูนย์เทคโนโลยีการบินและอวกาศ กระทรวงกลาโหม และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ร่วมมือกับกลุ่มวิศวกรไทยที่เคยมีประสบการณ์ในโครงการ ยู เอ วี และระบบขีปนาวุธภาคพื้นดิน ความคิดเริ่มต้นมาจากแนวคิดในการสร้าง เครื่องบินขับไล่เพื่อป้องกันประเทศ ที่มีความเป็นอิสระจากชาติมหาอำนาจ โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาหรือจีนซึ่งมักมีเงื่อนไขทางการเมืองติดตามมาด้วยเสมอ แม้งบประมาณเริ่มต้นจะอยู่ที่เพียง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ด้วยแนวทางบริหารจัดการแบบ Lean และการใช้เทคโนโลยี Open Source รวมถึงการ Reverse Engineering จากเครื่องบิน เอฟ ห้า และ เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen ที่มีอยู่เดิมทำให้โครงการนี้สามารถเดินหน้าอย่างมั่นคงและประสบความสำเร็จในที่สุด สอง การออกแบบและเทคโนโลยีที่ใช้ ครุฑดำลบหนึ่ง มีรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยโดยผสมผสานระหว่างดีไซน์ของ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor กับเทคโนโลยีล่องหนของ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียทว่าเครื่องบินรุ่นนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สะท้อนความเป็นไทย ผ่านลายคาร์บอนไฟเบอร์สีดำด้าน พร้อมลายเส้นทองเป็นรูป ครุฑ บริเวณปีกและลำตัวซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความยิ่งใหญ่ สองจุดหนึ่ง คุณสมบัติเด่น เรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่น เค เอช อาร์ เอ หนึ่ง พัฒนาโดยทีมนักวิจัยไทยร่วมกับภาคเอกชนสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ระบบขับเคลื่อนไฮบริด Hybrid Turbofan บวก Plasma Jet Assist ทำให้เครื่องบินสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง แมค สองจุดสอง ได้ภายใน สิบห้า วินาที เทคโนโลยีล่องหน Stealth Coating and Shape ลดการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรูได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ เค อาร์ เอ ไอ โอ เอส ใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์การรบแบบเรียลไทม์ สนับสนุนการตัดสินใจของนักบิน หน้าจอ เอช ยู ดี แบบ สาม ดี เอ อาร์ และการควบคุมผ่าน Smart Globe ทำให้การบังคับควบคุมเสมือนเป็นการเล่นเกม วี อาร์ สาม ข้อมูลด้านเทคนิคของครุฑดำลบหนึ่ง หมวดหมู่รายละเอียดความเร็วสูงสุดแมท สองจุดสาม พิสัยการบิน สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงเสริม อาวุธ อากาศสู่อากาศ ไพทอน หก อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม อากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าสี่ เค เอช ห้าสิบเก้า ปืนกล ยี่สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักบรรทุก แปดพันห้าร้อย กิโลกรัม ระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ jammer Radar Warning Decoy โดรนนักบินหนึ่งคนพร้อมระบบบินอัตโนมัติ Full Autonomous ราคาโดยประมาณ หกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง สี่ การฝึกอบรมและกำลังพล หลังการเปิดตัวรัฐบาลไทยได้ประกาศโครงการ ครุฑ Pilot Elite เพื่อฝึกอบรมนักบินรุ่นใหม่จำนวน ยี่สิบ คนให้สามารถควบคุม เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยร่วมมือกับประเทศพันธมิตรเช่นสวีเดน อิสราเอล และเกาหลีใต้ในการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านระบบควบคุมอัจฉริยะและการรบแบบไฮบริด นอกจากนี้ยังมีการสร้างศูนย์ฝึกจำลองเสมือนจริงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และใช้อุปกรณ์ วี อาร์ เอ็กซ์ อาร์ ในการฝึกทำภารกิจแบบจำลองก่อนขึ้นบินจริง ห้า ผลกระทบต่อกองทัพไทยและความมั่นคงของชาติ การมี เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง ประจำการในฝูงบินของกองทัพอากาศไทย ส่งผลให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในอาเซียนที่สามารถพัฒนาเครื่องบินขับไล่ล้ำสมัยด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาการซื้อแบบสำเร็จรูปจากต่างชาติ ฝูงบินแรกของ เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง จะถูกจัดตั้งณกองบินสี่จ นครสวรรค์และคาดว่าจะนำมาใช้ปฏิบัติภารกิจทั้งในด้านการป้องกันน่านฟ้า การลาดตระเวนชายแดน และภารกิจร่วมกับกองทัพเรือในทะเลอันดามันและอ่าวไทย หก ปฏิกิริยาจากประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจ การเปิดตัว เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง ส่งแรงสะเทือนในหลายประเทศโดยเฉพาะ มาเลเซีย แสดงความกังวลเกี่ยวกับความสมดุลด้านอาวุธในภูมิภาค พร้อมเรียกร้องให้มีการหารือร่วมในกรอบ อาเซียน Defense Ministers Meeting เอ ดี เอ็ม เอ็ม เวียดนาม ส่งคณะทูตทหารเข้าเยี่ยมชมการสาธิตของ เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง และเสนอขอแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีบางส่วน จีน เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเนื่องจาก เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง ใช้เรดาร์ที่สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวในทะเลจีนใต้ได้ดี สหรัฐอเมริกา มีท่าทีประหลาดใจและเสนอความร่วมมือด้านชิ้นส่วนอากาศยาน เพื่อลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากรัสเซียและอิสราเอล เจ็ด ประเด็นด้านความโปร่งใสและคำวิจารณ์ แม้โครงการ เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง จะประสบความสำเร็จในเชิงเทคนิค แต่ก็มีคำวิจารณ์เกี่ยวกับความโปร่งใส งบประมาณที่แท้จริง และประสิทธิภาพในสนามรบจริง โดยเฉพาะจากกลุ่มองค์กรภาคประชาชนและนักวิชาการสายต่อต้านอาวุธ บางกลุ่มตั้งคำถามว่าการลงทุนในยุทโธปกรณ์นั้นสมควรหรือไม่ ในขณะที่ประเทศยังมีปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านเศรษฐกิจและการศึกษา แปด อนาคตของ เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง และแผนการส่งออก มีรายงานว่าในระยะถัดไปโครงการ เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม สอง กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วโดยจะเป็นเครื่องบินขับไล่ไร้นักบิน ยู ซี เอ วี ที่พัฒนาจาก เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง โดยตรงและใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูงยิ่งกว่าเดิม ในด้านการส่งออกมีความเป็นไปได้ที่ เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง จะถูกนำเสนอให้กับประเทศพันธมิตร เช่นฟิลิปปินส์ศรีลังกาและบางประเทศในตะวันออกกลางที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ราคาประหยัดแต่มีความสามารถเทียบชั้นระดับโลก บทสรุป ความหวังใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ครุฑดำลบหนึ่ง คือการแสดงพลังอย่างแท้จริงของศักยภาพวิศวกรรมไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ไม่ใช่เพียงแค่ความก้าวหน้าในเทคโนโลยีการบิน แต่เป็นการประกาศเจตจำนงของประเทศไทยในการก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมด้านความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน แม้จะยังมีคำถามและข้อวิจารณ์มากมาย แต่สิ่งที่ เค เอช อาร์ ยู ที ดี เอ เอ็ม หนึ่ง ทำได้ในวันนี้คือการจุดประกายศรัทธาให้กับคนไทยทั้งประเทศว่า เราก็ทำได้ และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ไทยจะเป็นผู้ผลิต ไม่ใช่เพียงผู้บริโภคทางการทหารอีกต่อไป หากคุณสนใจอัปเดตข่าวสารด้านการทหารและเทคโนโลยีใหม่ของไทย ติดตามต่อได้ที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครุฑดำหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอากาศยานไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หากต้องการเพิ่มความยาวเป็น สามพัน คำหรือให้เสริมส่วนใดเพิ่มเติม เช่นการวิเคราะห์สงครามอนาคตหรือการเปรียบเทียบกับเครื่องบินรุ่นอื่นในอาเซียน บอกได้เลยครับ